มันเร็วเกินไป ทำไมต้องเป็นผม
ปีเตอร์ ฉันอยากให้ท่านรู้ว่า แม้จะมีเวลาที่จำกัด แต่ทุกนาทีก็สามารถมีความหมายค่ะ ฉันจะอยู่เคียงข้างท่าน ช่วยท่านทุกขั้นตอน จนกว่าจะถึงที่สุดค่ะ
ขอบคุณท่าน ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ผมจะพยายามใช้เวลาที่เหลือ ให้ดีที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุดครับ
ดีมากค่ะ ปีเตอร์ ดีมากจริงๆ
ไม่จริง นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ฉันกำลังจะตายงั้นเหรอ แล้วหน้าเมล่ะเธอจะรับข่าวนี้ได้ไหม มาเจ เธอจะร้องไห้ไหม หรือจะเข้มแข็งกว่าเดิม แล้วทุกคนที่ฉันปกป้องมาตลอดละ จะเป็นยังไงต่อไป ใครจะปกป้องเมืองนี้ต่อ ถ้าฉันหายไป บางที ฉันอาจจะไม่ต้องอยู่ตลอดไปก็ได้ ตราบใดที่ยังมีใครสักคน เชื่อว่ายังมีฮีโร่อยู่